ไอ้เหี้ย
อืม อืม
เอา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 
อืม อืม
เอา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 
สวัสดีครับวันนี้เราจะมาล่าท้าผีกันนะครับที่ไหนวะ
มันจะเป็นดาว
บ้านร้างแห่งหนึ่ง
ดาวอะไรสักอย่างนะครับตอนนี้เราก็มาถึงแล้วเราไปกันเลยดีกว่าไม่พูดมาก
ผมได้ยินเสียงอะไรบางอย่างครับท่านผู้ชม
ตอนนี้เหมือนมีเสียงนะครับ เหมือนเราเจออะไรไม่รู้นะครับท่านผู้ชมตอนนั้นอยู่ข้างหน้านะอ๋อมันยานไอ้เหี้ย จำได้มองมองมองเพดานด้วยนะแบบนี้เว้ย ไอ้เหี้ยกูว่าแล้วบอก
ยังไงล่ะมองเพดาน
มองเพดาน ตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ยเอาเอาอ้าวเพื่อนกูไปแล้วไอ้สัส <laughs> ทุกคน
แล้วทำไมกูต้องโดนคนเดียวเนี่ยโอ้ยโอ้ย
ไอ้เหี้ย เฮ้ยเดี๋ยวช่วยเองน้อง ดูครับดูให้เต็มตาครับตัวเหี้ยอะไรไม่รู้ โดนัทรอดไหมเนี่ย โดนัท ของ drop โหทุกคนครับตอนนี้คือเราเจอแมงมุมนะ แล้วเหมือนว่าเพื่อนผมไปไหนแล้ว โอเคเหมือนจะล่วงไปหนึ่งตัว เฮ้ย มันมาแล้ว ผมว่าเราต้องกลับแล้วไม่งั้นกูตายไม่งั้นตายหมด โอเคครับตอนนี้ตอนนี้เหมือนเจอตึงนะเจอตึงตัวตัว คือเราเจอตัวตึงนะครับไอ้เหี้ยสวยจัด โอเคครับตอนนี้คือรายงานสถานการณ์ล่าสุดนะตอนนี้เหมือนว่าเพื่อนผมจะตายกันไปหมดแล้วนะตอนนี้ก็เหลือผมอยู่คนเดียว เดี๋ยวขอดูก่อนนะว่าเพื่อนตายไปยังน่าจะตายแล้วนะนิ่งขนาดเนี้ย เอาไงดีวะ กลับเลย มันตายใช่ไหมมันตายแล้ว
ไอ Zodong แย่มาก
เหี้ย อะไรอ่ะ
มึงมึงทิ้งมึงทิ้งไอฟอนต์น่ะ
ใช่เหรอ ฮะ
เออมันยังไม่ตายเลย
จริงปะเนี่ย
มีแต่เราตายคนเดียวใช่แล้วมันก็โดนแมงมุมกัดตอนสุดท้าย โคตรแย่อะ
จริงปะเนี่ย เอาแล้วทำไมมันไม่ขยับวะโดนัท
เออดิ มันอยู่บนรถแล้วมันมีแมงมุมอยู่มันลงไปไม่ได้
กูเห็นมันไม่ขยับแล้วกูก็มาเลยอ่ะกูไม่กล้าไป นะ ไอ้เหี้ยกูว่าแล้วบอก
ยังไงล่ะมองเพดาน
มองเพดานตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ยเอาเอาอ้าวเพื่อนกูไปแล้วไอ้สัส
คือถ่ายได้แค่นี้จริงๆนะทุกคนโอเค
วิพันสามเหี้ย ไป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 
ดูดูเลยดู
วิวันแรกพันสามเลยวะเฮ้ยรอบนี้ชนะแน่กูบอกเลย
ได้แค่นี้แหละ
ทำไมมีเตียงสีสี่อันวะ เดย์สองอุ้ยพันสามพันสามสุดจัด โอเค let's go โอเคกลับมาอีกครั้ง เฮ้ยเปิดคลิปก่อนไหม
มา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 
ไปครับไปเดี๋ยวไปเปิดโดนัทบัง เอานะหนึ่งสองสามเอาเลย
สวัสดีครับวันนี้เราจะมาล่าท้าผีกันครับ
Hello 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 Hello
ที่
เฮ้ย
Hello
ไอ้เหี้ย หูกูจะแตกทำไมเสียงเป็นแบบนั้นวะ เฮ้ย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 ไอ้เหี้ย
Surprise, motherfucker.
ตัวนี้โบกทีเดียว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 ตัวเนี้ย มันไปไหนแล้ววะข้างในปะ แม่งมืดชิบหายเลย โอ้ทุกคนครับตอนนี้ตอนนี้เจอเหมือนเหมือนเป็นเครื่องทำเค้กนะ
มาแล้วมาแล้ว
มันจะโบกกู โอเคตอนนี้คือจุกอยู่ครับ มันล้มไปแล้วนะ ดูได้ดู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  เฮ้ยเฮ้ยมันสตาร์ทเครื่องไอ้เหี้ยไป
ไม่มันไปแล้ว
เออไปไปไป โอ้ยเรียบร้อยกูโดนไอสัตว์ตากล้องเดี๋ยวพี่นำเองน้อง
ทำไมเหลือสิบสี่เปอร์เซ็นต์ไปถ่ายอะไรมา
ถ่ายไอ้เหี้ยนี่แหละนี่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 ไอ้เหี้ยนี่ นี่โดนใครเอ่ย เออมันลุกแล้ว
มีสตาร์ทเครื่องด้วยนะประเด็น
ใครใครโดนไหมใครโดนไหมเออ
เออหลังเข้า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 สะดองหลังเข้ากล้องจะตกกล้องจะตก
เฮ้ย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 โอ้ยบักฟอนตายบักฟอนตาย
กล้องจะตกกล้องจะตกกล้องจะตก
บักฟอนตายกูตายไอ้เหี้ยโดนัทวิ่งกลับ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  ได้เมื่อกี้นั่นจะผ่าน แต่ว่าวันพรุ่งนี้เราต้องให้มันได้พันเจ็ดถึงจะผ่านดิยากอยู่นะ
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับข่าว fake news นะครับวันนี้เราจะมาล่าท้าผีกันที่
ตัวนั้นถือไม้ดิซื้อมาแล้วเมื่อกี้
โรงพยาบาลนะครับ
อ๋ออ๋อ
โอเคขอสัมภาษณ์
อ่ะ
วันนี้เราจะมาล่าท้าผีกัน
นะครับความรู้สึก ในการมาออกสำรวจเป็นยังไงบ้างครับ
รู้สึกดีมากครับผมอยากโดนหลอกครับตอนนี้
โอเคไปกันเลยครับ ขอถ่ายหน่อย
หมาฆ่ากูอ้า
โอ้ย ใครมันอุ้ยบ้างเมื่อกี้
มันไล่ผมมันไล่ผม
กูมาแล้วน้องโอเคครับ
เอ้ย
โอ้ยตัวเหี้ยอะไรครับตอนนี้คือเราเจอเอเลี่ยนแล้วขอโบกเลยดอกหนึ่ง โอ้เอาแล้วครับจังหวะนี้ <laughs> ไอ้เหี้ยจะเกิดการนัวขึ้นแล้วมันหันมาโบกกูต่อไงไอ้สัตว์ โอ้ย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 
เอ้ย
อะไรอ่ะ ต้องหาทางกลับ
เอาหาทางขึ้นไม่เจอนะ
ต้องรีบหา
ด่วนๆเลยตอนเนี้ยด่วนๆเลย ไอ้หลังมาหลังมาหลังมาหลังเข้าหลังเข้าหลังเข้า
โอ้ยทางตันทางตันทางตันโดนัทตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ย
สะดอง ตัวเฮียอะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ย Slender Man มันฆ่ากู ไฟกูไอ้สัตว์ เฮ้ยไอ้เหี้ยกูปั๊มหัวใจ โอ้ ไอ้เหี้ย
ตาย
สวัสดีครับอยู่กับข่าว fake news วันนี้เราจะมาล่าท้าผีกันที่โรงพยาบาลบ้านนะครับวันนี้เราจะมาฆ่าผีแล้วก็ล่าท้าผีแล้วก็กดติดตามด้วยนะครับ
แนะนำตัวหน่อยครับ แนะนำตัวหน่อยครับ
ผมชื่อ follower รอมีไมเคิลจอแดนนะครับผม
โอเคครับยาวเกินไปแล้วครับส่วนนี้เป็นสีชมพูนะครับอะไรไม่รู้ไปเงียบ
อย่า อย่าอุ้ยเฮีย
อุ้ย อะไรวะเนี่ยโอเคครับตอนนี้เหมือนจะไม่ใช่โรงพยาบาลบ้าธรรมดาแล้วไอ้เหี้ย โอ้แมปใหญ่จัดแมปเนี้ย
เอ้ยแต่ว่าทางโล่งๆอย่างนี้มันง่ายนะ
ตอนนี้เราจะตาม
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใช่ใช่มันง่ายทางโล่งอะ
เว้ย
แต่ว่ามีเสียงเมื่อเมื่อกี้
เอ๊ะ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 
ตามหาพยาบาลนะครับ
แต่ว่าทางโล่งๆแบบนี้ก็น่ากลัวเหมือนกันเผื่อมีตัวใหญ่
โอ้คือมันเป็นบันไดลงไปครับทุกคนเอาไงดี
ตากล้องอยู่หลังเดี๋ยวผมอยู่หน้าเอง
โอ้ครับตอนนี้เราลงมาข้างล่างแล้วนะของโรงพยาบาลบ้านนะ
เก็บ stamina ไว้ปีนขึ้นดีกว่า
ไม่เก็บรอวิ่งจุก ต้องมีเนี่ยซ้ายมือมีเสียงเมื่อกี้ เฮ้ยนั่นอะไรอ่ะ
มันมาแล้วครับมันมาแล้วครับ
ไหนไหนไหน
ตัวเดิมครับตัวเดิม
ไหนครับไหนครับ ไหนครับอ๋อเป็นตัวจิ้งจกนะไม่ใช่จิ้งจกแต่เป็นเครื่องทำเค้กไอสัตว์
มันทำเราทีเดียวเราตายเลยนะครับ
ใช่ครับเพราะงั้น
น้องๆ
อันนั้นคืออะไรอ่ะ
เออใช่ไหม นั่นแหละกูสงสัยอยู่เนี่ย
เอ้ยมาแล้วมาแล้วมันมาแล้ว
ระวังนะครับทุกคน
รอรอ
โอ้ยคือเหมือนมันจะหลับนะครับมันน่าจะเมานะ ผมว่ามันคืออย่างนะ เฮ้ยแล้วตอนตรงนี้เหมือนจะมีประตูปิดนะ
มาแล้ว
อะไรอ่ะเฮ้ยแล้วก็มีหอยตรงนี้ด้วยนะ
ตัวเดิมครับ ตัวเดิมครับ
โอ้ ทุกคนดูครับดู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 ให้เต็มตาเลยอันนี้เหมือนจะเป็นคนบ้าหลุดคอกนะครับเนี่ยเนี่ยคนบ้า คือคือเขาเดินไม่รู้ทิศทางเอ้ยตัวเหี้ยอะไรมันบอกกูไปอีกแล้วโดนัท หูแล้วมาไกลจัดสวย สวยแล้วมึงก็กูมีกล้องไง โอ้ยทุกคนครับตอนนี้ผมเจอตัวเหี้ยอะไรไม่รู้
มันยังไม่ตาย
เฮ้ยกูยังไม่ตายน้องช่วยกูด้วย โอ้
ตายยัง
โอ้ยโอ้ย ไอสัตว์ วิ่ง <laughs> วิ่งไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยวิ่ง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 
ไปแล้วครับจังหวะนี้เราต้องไปแล้ว
เฮ้ยดีนะไม่ได้กล้องมา
เราต้องหนีเราต้องหนีเราต้องหนี
เฮ้ยมึงไปผิดทางไอ้สัตว์ แม่งไปผิดทาง ไอ้เหี้ยโดนทับมันไปผิดทาง ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยว่าไม่น่ารอดแม่งมาผิดทางมันเข้ามาลึกกว่าเดิม
ตอนนี้ผมหลงทางครับไม่รู้
Two thousand years later.
เฮ้ยแม่งมั่วมาโดนเอ้ยมาถูกเฉย
ครับ กลับบ้านแล้วครับกลับบ้านแล้วครับ
ถูกใช่ไหมวะ
อ่ะกำลังจะบอกว่าตรงนี้มันมีหลายตัวมากเลย
สวยแล้วมึง กดคิวกดคิว แล้วแม่งวิ่งเข้าไปลึกกว่าเดิมเนี่ยแม่งหลงดีนะมันรอดมาได้เหี้ยโคตรดี ไปไปไปจะเมานะ
บอกผมผม
ผมว่ามึง เมาโอเคครับเรารีบไปที่อื่นกันดีกว่า
ภาพตัด
ตรงนี้เหมือนเป็นเครื่องอะไรสักอย่างนะ
ภาพตัด มาแล้ว
แล้วตอนตรงนี้เหมือนจะมีประตูปิดนะ เนี่ยเนี่ยคนบ้า
อุ้ยพันหนึ่งพันหนึ่ง
คือคือเขาเดินไม่รู้ทิศทางเอ้ยตัวเหี้ยอะไรมันบอกกูไปอีกแล้วโดนัท แม่ง
แล้วเสียงตอนพูดอะแม่งลากไปเลยเว้ย
สัตว์ หูแล้วมาไกลจัด
ประมาณสองสามตัว
ตัวแม่งโหดเกินแต่ละตัวเหี้ย พี่ก็โหดไป
ไอ้ที่มันเป็นใยอยู่ที่หน้าก็มี คล้ายๆหนวดปลาหมึกทำไมทำไมเอ็นอย่างนั้นน่ะ
เหี้ยด้วยดูมันแบมือขอตังค์หน่อยครับ ขอตังค์หน่อยครับอันนี้ไฟฉาย ไฟฉายครับไฟฉาย เก็บครับเก็บ
กูมีสามอันแล้วครับ
โอ้โห
สองอันนะครับ
เหี้ยแม่งหมกแม่งหมกคนเดียวกูไม่น่าซื้อเลยสัตว์ เอานะหนึ่งสองสาม
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับฟอริเรอร์มีไมเคิลจอร์แดนนะครับวันนี้เราจะมาล่าท้าผีที่โรงพยาบาลศรีธัญญาครับผม
เอ่อที่ โอเคครับไปเลย ที่เดิม
ย่า
โอเคครับตอนนี้เราลงมาอีกฝั่งหนึ่งของโรงพยาบาลบ้านะ โอ้มีเสียงครับลงมาปุ๊บก็เจอลงมาปุ๊บก็เจอเลยครับ
มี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 ตัวหนึ่งมีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่ง
อันนี้เหมือนเป็นฆาตกรแช็กกี้นะครับถือมีดไล่แทงตอนนี้มันมาแล้ว คือตอนนี้มันไล่ผมแล้วครับตอนนี้ตอนนี้มันวิ่งตามตูดผมมานะผมจะจุกผมจุกมาสเตอร์ผมกระโดดลงไปโอ้โหโคตรเสียน
ไอ้มันบอกแล้วว่าไอ้เฮียกูรู้ว่ามันขึ้นไม่ได้
โอเค โอเคครับเราวิ่งเข้าไปกันเลยดีกว่า
เห็นยังถ่ายยังตะเกีย
ถ่ายถ่ายถ่ายแล้วเมื่อกี้มัน
ข้างหน้าข้างหน้ามีอีกตัวหนึ่งหรือเปล่าน่ะ
ตัวอะไรอ่ะ
อ๋อไม่ใช่
โอเคครับตอนนี้เราเข้ามาแล้วนะเมื่อกี้เราหนีแจ็คกี้มานะ ตอนนี้ stamina หมด เสียงเหี้ยอะไรวะกูกลัวนะเนี่ย
ชักกี้ตามหลังไอ้ฟอนต์มาฟอนต์ฟอนต์
โอ้ no fucking shit
โอ้ยพี่ขอถ่ายนะครับคอนเทนต์คอนเทนต์
ถ่ายครับ ถ่าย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 
โอ้เสียบกันแล้ว
ไอ้เหี้ย
えええええええ。
เฮ้ยโดนัท
โซดา
โดน
โซัดาช่วยด้วยช่วยด้วยไอ้เหี้ย
ท เฮ้ยเอา ไอ้เหี้ยอะไรโอ้ยโว้ยโอ้ยกูไป แบบนี้กูไปเหี้ยกูไม่อยู่ โอ้ยขอถ่ายหน่อย
ช่วยกูด้วยมัน
โอ้ย
ไอ้มันไฟติดไอ้มันมีมันมีเวลานับถอยหลังช่วยกูด้วยไอ้เหี้ย
ช่วยช่วยยังไงวะช่วยยังไงวะโอ้ยโอ้ย
กูไม่น่าเดินเข้ามาในกับดักเลยอ่ะ
กูไปได้ไอ้สัตว์กูวิ่งกูทิ้งเพื่อนกูคนดี
เดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวกูทิ้งอันนี้ให้ไฟฉายไฟฉายอ่ะ
มันรอดไหมวะ ไม่น่ารอดนะครับทุกคนคือตอนนี้มันเงียบไปแล้ว
ห้าสิบห้า
เฮ้ยโดนัทโดนัทยังรอดอยู่
สอง ไอ้เหี้ยชักกี้วิ่งตาม
เฮ้ยอะไรอะ
Surprise, motherfucker.
อะไรอะมึงใครเนี่ย มึงใครเนี่ยไอ้สัตว์กูไปละ โดนัทมึงตายไม่ตายกูไม่สน ปิดเลยครับกูกลับเลย อ่าตะกล้องรอดครับรอบนี้ คมคม ตายยากคมคม เฮียแม่งแตกคู่เหรอ
เป็นแบบความรู้สึกพี่สุดยอดมากเลย
ทำไมอ่ะ
โดนทารุณกรรมแล้วข้างหลังมีชักกีดไอเอามีดแทงอ่ะ
เดี๋ยว <coughs> เราฝัน
แล้วมันไม่มีเวลานับถอยหลังด้วยแล้วมันไม่ยอมให้ตายตอนเวลานับถอยหลัง
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับฟอริเรอร์มีไมเคิลจอร์แดนนะครับวันนี้เราจะมาล่าท้าผีที่โรงพยาบาล
เฮ้ย เอฟ ซี เอฟซี เยส นั่นฟอนต์ว่ะเฮ้ย
ศรีธัญญา
เอฟ ซี ฟอนต์ว่ะเหี้ย
ไอ้ติด
เฮ้ย
ไอ้มันมีมันมีเวลานับถอยหลังช่วยกูด้วยไอ้เหี้ย
แม่งห่วงคอนเทนต์ไอ้เหี้ย ช่วยช่วยยังไงวะช่วยยังไงวะโอ้ยโอ้ย
กูไม่น่าเดินเข้ามาในกับดักเลยอ่ะ
กูไปได้ไอ้สัตว์กูวิ่งกูทิ้งเพื่อนกูคนดี
เดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวกูทิ้งอันนี้ให้ไฟฉายไฟ
Let's go ไป
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับไอไลท์ไมเคิลจอร์แดนครับผมวันนี้เรามาล่าท้าผีที่โรงพยาบาลบ้านเหมือนเดิมครับโรงพยาบาลที่มีเศษซากความโทรมครับผมเราไปกัน
โอเคครับไปพูดมากเกินไปละ มันใช่โรงพยาบาลบ้ามันที่ไหน
มันมืดอะ
เออแม่งกูอยู่ไหนเนี่ย โอเคครับตอนนี้เหมือนเราจะอยู่ไหนก็ไม่รู้นะ
ตรงนะ
เฮ้ยเฮ้ย
ตอนนี้เราเข้ามาที่ประตูแล้วนะครับ
โดนโบกครับ เฮ้ยตอนนี้เราเหมือนมาที่เดิมครับมีเครื่องอันนั้นไหมเครื่องนั้นไม่มีแล้วเดิน
โรงพยาบาลบ้าครับผม
ตรงนั้นเหมือนมีสีแดงๆครับแล้วก็มีเพื่อนผมเดินไป
อย่าเข้าไปใกล้แมทเด็ดขาด
เราเจอเลเซอร์มันมาครับเต่า
เฮ้ยตอนตอนตอนนี้เราเจอไอ้อ้วนนะไอ้อ้วนเอ่อก้อนหินนะ มันเป็นหน้าตัวบูดๆนะ
ไอตัวนี้มัน
ตัวนี้ค่อนข้าง
มันเหมือนไอตัวที่มันอยู่
เป็นมิตร หรือเปล่า
ในเกมหนอนอะ
อืม
ไม่เป็นมิตรมันโยนแรงมากตัวเนี้ย
ใช่มันจะ เรียบร้อยครับ bye bye โบกไปก่อนหนึ่งดอก
อ๋อมันไม่ได้โยนมันมันมันพองตัวเป็นปลาปักกระเป้า
เมื่อกี้กูเห็นเหมือนเห็นอะไรสักอย่าง ตอนนี้เราเจอเลเซอร์นะ ดูดูดูน่ากลัวมากทุกคน
ไปเราจะไปเลเซอร์กันนะครับ
เอาครับไปเลยครับ เพื่อนตอนนี้คือเพื่อนผมมันจะลองนะครับว่ามันเป็นเลเซอร์จริงหรือเปล่า เอาอะไรเอาไงครับจังหวะนี้
หลังระวังหลังเข้าระวังหลังเข้าระวังหลังเข้า
เฮ้ยโดนัททำไมมันหลับแบบนั้นเลยวะไอ้เหี้ย เฮ้ย
Surprise, motherfucker.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทุกคนตอนนี้คือผมโดนโดนเผานะโดนอะไรตัวเหี้ยอะไรไม่รู้กำลังไล่เผาอยู่ ดูดูดู ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเหมือนเหมือนเราต้องวิ่งกลับละโอ้โหดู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 โดนัทโดนัทมันรอดไว้ยไปละ เฮ้ยทุกคนครับคือตอนนี้มันอยู่หน้าประตูนะตัวไฟผมอยากถ่ายมันมากเลย แต่ไม่แล้วไม่ก็ไม่รู้ด้วยนะว่าโดนัทรอดไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันอะเนี่ยเนี่ยมัน เอาละครับตอนนี้มันไล่ตูดผมมาแล้วนะผมจะเป็นการจูก master ขึ้นไปบันไดแล้วก็จะกลับบ้านเลยนะตอนนี้ไฟมันลนตูดกูละไปเลยไปไปไป โอเคเราขึ้นมาได้แล้วนะครับตอนนี้ไม่รู้ว่าโดนัทรอดหรือเปล่าแต่คิดว่าไม่น่ารอดแล้วก็ไม่รู้จะไปไหนต่อแล้วนะ
มันตามไปถึงพูดเลยเหรอ
เฮ้ยโดนัท โดนัท โหยดูครับ โดนัทขึ้นมาขึ้นมา
แล้วขึ้นไปไงทีเนี้ย
โหดูไฟดิ
ข้างล่างมีตัวยิง
ว้าย วิ่งโดนัทมึงเห็นตอนบักฟอนตายไหมวะอ่ะ
เหี้ย ไม่เห็น
แม่งแบบ
ทำไมมันโดนไฟเผาเหรอ
ไม่มันมันมัน
อ๋อไอ้ไอ้นั่นใช่ไหมที่มันโดน
โดนเลเซอร์อะ
อ่าอ่าอ่า
แม่งวูบไปเลยไอ้เหี้ย
แล้วอยู่ดีๆก็วูบ
เออกูนึกว่ามัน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 นอนนะไอ้เหี้ยแม่งวูบไปเลยอะ กูหลุดเลยอ่ะ
เนี่ยละ
โอเคมาแล้วครับ
คนรอดไป
อย่าอย่าข้างหน้า
ฟันมึงวูบเหรอเพื่อนมึงวูบมึงหลับเหรอ
มึงหลอกกูเข้าเลเซอร์ไอ้เหี้ยแม่งได้คอนเทนต์
ไอ้เหี้ยแม่งวูบไปเลยสัตว์ แม่งวูบแบบวูบไปเลยอ่ะดูดูดู
สวัสดีครับวันนี้สวัสดีครับวันนี้อยู่กับไอไลท์ไมเคิลจอร์แดนครับผมวันนี้เรามา
เพื่อนตอนนี้คือเพื่อนผมมันจะลองนะครับว่ามันเป็นเลเซอร์จริงหรือเปล่า เอาอะไรเอาไงครับจังหวะนี้
หลังระวังหลังเข้าระวังหลังเข้าระวังหลังเข้า
<laughs> เฮ้ยโดนัททำไมมันหลับแบบนั้นเลยวะไอ้เหี้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทุกคนตอนนี้คือผมโดนโดนเผานะโดนอะไรตัวเหี้ยอะไรไม่รู้กำลังไล่เผาอยู่
ต้นมากูตาย
ดูดูดู ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเหมือนเหมือนเราต้องวิ่งกลับละโอ้โหดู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 โดนัท
ถึงรอบเดียวตายได้เหรอ เลเซอร์อะ
โดนัทมันลอยไว้ยไปละ เฮ้ยทุกคนครับคือตอนนี้มันอยู่หน้าประตู โอเค
เอา
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับ ไมเคิลจอร์แดน
ไอ้เหี้ย โคตรเท่
ตามล่าผี
ไปไปไป